สวัสดีครับพี่เพ่วันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาข้าวอายุอ่ายี่สิบเก้าวันนะครับเข้าวันนี้แล้วนะครับยี่สิบเก้าวันแล้วนะครับก็อ่าจะสามสิบวันคือใกล้สิ้นเดือนที่อ่าจะเริ่มดูเรื่องของตัวยานะครับเพราะว่าต้อมฉีดยาตั้งแต่ อ่าได้ยี่สิบวันนะครับประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องดูว่าจะอ่าได้ฉีดต่ออีกไหมนะครับแล้วก็เรื่องของการใส่ปุ๋ย ที่ต้อมมองนะตอนนี้นะครับเรื่องปุ๋ยนะครับก็เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับเพราะว่าข้าวก็ยังยังเขียวๆอยู่เพราะว่าใส่ไปเมื่อวันที่สิบเจ็ดนะครับอ่าเมื่อวันที่สิบเจ็ดนะครับตอนนี้ข้าวก็ยังเขียวอยู่ นะครับแต่เรื่องของยาอาจจะได้ดูฉีดยาก่อน นะครับเพราะว่าอ่า ได้กำหนดเขาแต่ฤดูเนี้ยถามว่ามันมีอะไรระบาดบ้างไหมนะครับมีเพี้ยไฟครับช่วงแรกนะครับ อ่าที่ว่าจะลงทำลายแมลงหวี่ขาวนะครับที่จะลงทำลายได้นะครับก็ข้าวช่วงสามสิบวันเป็นช่วงที่ถ้ายังไม่มีใครได้ฉีดยาใส่ปุ๋ยนะครับเป็นช่วงที่ใส่ปุ๋ยฉีดยาได้แล้วนะครับช่วงนี้เป็นหนแรกนะครับบางเจ้าที่อ่าเริ่มเริ่มนะครับแต่สำหรับต้อมเนี่ยต้อมเริ่มฉีดใส่ปุ๋ยตั้งแต่สิบเจ็ดวันนะครับอ่าใส่ปุ๋ยสิบเจ็ดฉีดยาก็ประมาณวันที่ยี่สิบ นะครับถ้า ครบสามสิบวันก็ได้สิบวันนะครับแต่เมื่อวานได้เดินดูแปลงนาแล้วนะครับก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นป้องกันอ่ะ อ่าก็ฉีดได้ครับอ่าเพราะว่าตัวยาที่ต้อมจะใช้เนี่ยค่อนข้างที่เป็นยาป้องกันไม่ใช่ยายามารักษาที่ว่าอ่าให้เป็นเยอะแล้วถ้าอย่างนั้นอ่ะบางทีมันอาจจะสิ้นเปลืองนิดนึง นะครับต้อมก็เดี๋ยวอาจจะดูวันที่สามสิบพรุ่งนี้นะครับอาจจะได้ฉีดยานะครับเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงก่อน นะครับเป็นยังไงข้าวโตดีไหมนะครับเดี๋ยววันนี้พาเดินดู อ่าดูข้าว ก็ถือว่าค่อนข้างแกร่งอยู่นะอ่าฤดูกาลนี้ฝนอ่อยๆมาบ้างนะครับดินก็ชื้นตลอด นะครับแต่ต้องปล่อยแห้งอ่าต้องปล่อยแห้งเดี๋ยวรอช่วงที่จะใส่ปุ๋ยเดี๋ยวอาจจะได้เอาน้ำใส่หรืออาจจะเอาใส่ช่วงที่จะฉีดยานะครับอ่าเดี๋ยวดูก่อน แต่ถ้าเป็นไปได้ช่วงฉีดยาต้อมก็ไม่อยากใส่น้ำนะ แล้วเอาเครื่องฉีดเองมันก็เดินมันก็ดินมันจะเหนียวหน่อยนะครับ นี่เห็นไหมแห้งหมดเลยต้อมทำให้เขาแห้ง เลยปล่อยให้แห้งไปเลย นี่ครับมันจะมีอยู่แถวๆนี้เห็นไหม นี่นี่เหลืองๆอ่ะ หน่อยๆเห็นปะ นิดๆก็คือตรงเนี้ยมันเป็นแอ่ง เป็นแอ่งแล้วน้ำน้ำขังไงครับน้ำขังตรงเนี้ยเยอะเห็นป่ะเนี่ยมันเป็นแอ่งอย่างเงี้ย ท่วมตรงนี้นิดนึงอย่างเงี้ยต้นข้าวก็เลยเหมือนอันนี้หน่อย แต่ตรงตรงที่อื่นก็ไม่มีปัญหานะครับมีหญ้าบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับเดินถอนเอาได้นะครับ นี่อันนี้เป็นหอมเก้าแปดหรือหอมฟุ้งนะเนี่ย อันนี้เป็นตองหนึ่ง ฤดูกาลเนี้ยต้อมทาทำสามสายพันธุ์เลย นะครับทำสามสายพันธุ์เลยก็ อ่าลองดูที่ว่าจะเป็นแบบไงเนาะก็ข้าวก็ใกล้เคียงกันนั่นแหละครับอายุไม่เกินร้อยห้าวัน ประมาณนี้แหละครับ นี่ นะครับ ก็รอบนี้ใส่ปุ๋ยของลุงตี๋นะครับ เพียวๆเลย นะครับ ใส่ไป อ่าหนึ่งรอบแล้วนะครับ ก็เขียวขึ้นมาเลยนะครับ รอบนี้ถือว่าโอเคเลยปุ๋ย แล้วก็เดี๋ยวรอดูของเรื่องของการฉีดยานะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ข้าวเขียวดีอยู่ครับ เมื่อวานต้อมก็เดินเดินดูทุกวันน่ะ ถ้าคนทำนาเขาจะเดินดูแบบอย่างใกล้บ้านต้อมอย่างเงี้ย อย่างนาอยู่ใกล้บ้านน่ะ เดินทุกวันอยู่แล้วเช้าเย็นนะครับ ถ้าไม่เดินเช้าก็ต้องเดินเย็น นี่พามาดู มีบ้างนะหญ้าเล็กๆน้อยๆนะครับ เห็นต้นๆอยู่ เพราะว่าต้อมต้อมอัดน้ำไม่ไม่ไม่เยอะไง ช่วงแรกอัดแล้วข้างบนเนี่ยมันมันโคก อ่า แต่ก็ถือว่าโอเคเลย มีเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าไม่มีปัญหานะ ข้าวแตกกอดีครับ หอมฟุ้งเนี่ย ใครว่าหอมฟุ้งไม่แตกกอนะ นี่ มันแตกกอดีมาก แล้วเขียวเสมอกันดีจังเลยเนี่ย คือถ้าปล่อยน้ำแห้งอ่ะเขาจะแตกกอนะครับ ต้องมองว่าอยู่ที่ปุ๋ย แล้วก็อยู่ที่เทคนิคการทำเปียกสลับแห้งด้วยทำให้ข้าวแตกกออ่ะ อันนี้มีส่วนอยู่แล้ว เพราะว่าต้อมทำตลอด นี่ครับ มาถึงอันหลังเลยพาเดินชมหน่อย เดี๋ยวจะหาว่าดูแต่ข้างบ้านหรือเปล่ามันงามอ่ะ เหมือนกันครับทั้งแปลงเลย นี่ครับ รอบนี้ยาหัวกนาต้องไม่ได้ฉีด ไม่ได้ฉีดทางนี้เลยนะครับ ฉีดแต่ฝั่งไหนนู้น เพราะว่าฝนมันตกตลอดเลยไม่ได้ฉีดก็เลยเอาเครื่องตัดเอา ก็จะมีหญ้าผักบุ้งมีหญ้าอะไรขึ้น นี่เห็นไหม นี่ข้างหลังนะครับ ตรงเนี้ยมันสูง เนี่ย มันสูงมันเป็นโคกนะครับ เห็นไหมดินขาวแล้ว นะครับ แต่ก็ถือว่า อ่า โอเคอยู่นะครับสำหรับ อ่า ข้าวหอมเก้าแปดเนี่ย แตกกอครับ แตกกอดีด้วย นะครับ แตกกอสวย ก็เดี๋ยวคอยมาอัปเดตอีกทีนึงเนาะ วันนี้พามาดูแปลงนารอบๆนะครับ เป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็อ่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะ ส่วนในพี่น้องๆท่านไหนนะครับ สนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากขยายกอนะขยายลำต้นนะครับ หรือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอ่าปุ๋ยที่ต้อมได้ใช้นะครับ เป็นธาตุรองเคมีนะครับ หรือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อสอบถามทางข้อความต้อมได้นะครับความคิดเห็นได้เลย หรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงนะครับ กับคู่หูเกษตรแล้วก็สาวน้อยเกษตรตองแปดนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก